ไอซ์สเก็ตกับซีรีส์มารวมกันได้ยังไงสนุกโบ๊ะบะหาไม่ไหวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Porly Review ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการแนะนำซีรีส์นะที่พยายามทำตามความฝันค่ะ เป็นซีรีส์ที่สร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงฮึกเหิมได้ดีมากๆ ผ่านเรื่องราวของมิตรภาพ ครอบครัว ความรักน่ารักกุ๊กกิ๊กมุกมิกท่านเพื่อนพร้อมแล้วแล้วก็เป็นตัวชาร์จพลังรับความฟินกับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกันเลยค่ะ To Fly With You โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะมีทั้งหมด สามสิบสาม ตอนด้วยกันนะคะ ผ่านเรื่องราวของกีฬาไอซ์สเก็ตมาผนวกรวมกันกับซีรีส์ออกมาได้อย่างลงตัวมากๆ ชวนติดตามมากค่ะนำแสดงโดยน้องหวังอันหวีนะ หรือว่าที่เพื่อนๆคุ้นเคยจากซีรีส์เรื่องฝันคืนสู่ต้าชิงค่ะ หรือว่าจะเป็นซีรีส์เรื่องบอกว่ารักแล้วไม่คืนคำซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ Porly Review ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดู ประกบคู่กับน้องซ่งจูเอ๋อค่ะ โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวของเซินเจินอีนางเอกของเรานั่นเอง สาวน้อยนักสู้ผู้แข็งแกร่งนะที่แอบฝึกกีฬาไอซ์สเก็ตนะคะ มาแบบลับๆอ่ะนานถึง สิบ ปีด้วยตัวเองทุกคน เพราะว่าแม่ของนางเอกอ่ะเคยเล่นกีฬาชนิดนี้เหมือนกัน แล้วก็ได้รับการบาดเจ็บเนาะก็เลยไม่อยากให้นางเอกอ่ะเล่นนะคะ แต่ว่าดูท่าคล้ายจะไปดับฝันเจินอีมากกว่าที่ก็ต้องตามไปดูกันต่อว่าเจินอีจะทำอย่างไรต่อไป แต่วันนี้ค่ะถึงเวลาแล้วที่จะก้าวขั้นนะในการจากนักสเก็ตมือสมัครเล่นสู่นักสเก็ตมืออาชีพด้านความเร็วระยะสั้นนะ แต่ว่าเส้นทางมันไม่ง่ายเลยทุกคน เพราะว่าการที่นางเอกของเราอ่ะฝึกฝนด้วยตัวเองนะคะทำให้ขาดทักษะพื้นฐานหลายๆอย่างไป แต่แต่ค่ะทุกคนในความโชคร้าย ยังมีความโชคร้ายมากกว่า เมื่อเจินอีนางเอกของเราอ่ะได้พบกับเส้าเป่ยเซิงนะคะ ราชานักสเก็ตลีลาสุดหล่อที่ใครๆต่างก็หลงรัก ทาง Porly Review เองก็เช่นกันค่ะ พระเอกของเรานั่นเองที่เพียงแค่เจอหน้ากันนะ ระหว่างเป่ยเซิงกับเจินอีก็คือไม่ work แล้วค่ะ ไม่ work ที่จะเจอกันเลยแต่ในความไม่ work ก็ก่อเกิดเป็นความสัมพันธ์และการร่วมมือกันแบบตีกันนะคะ เมื่อพระเอกค่ะทุกคนสัญญาว่าจะช่วยนางเอกในการเป็นนักสเก็ตอาชีพคือในระหว่างทำมีเรื่องราวมากมายมากจนสุดท้ายพระเอกนะคะ สัญญาว่าจะช่วยถ้าทุกคนถ้านางเอกยอมตกลงเป็นแฟนสัญญาหลอกๆค่ะ แล้วก็ห้ามบอกใครด้วยคือพระเอกอะทุกคนมีคติประจำใจว่าจะไม่เป็นแฟนกับคู่หูนักสเก็ตลีลา คือพระเอกเล่นสเก็ตลีลา อารมณ์ประมาณแบบเหมือนลีลาดอยู่บนน้ำแข็งค่ะ เหมือนเต้นลีลาดอยู่บนน้ำแข็ง แต่คู่หูของพระเอกอะดันไม่คิดแบบนั้น ทำให้พระเอกอะค่ะ ต้องดึงนางเอกเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้โดยการอ้างสัญญาขึ้นมานั่นเอง แต่จากทางเราที่ดูนั้นทุกคนเหมือนมันจะไม่ใช่แฟนหรอกๆที่มีสัญญากันเลยด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามานั้น มันสร้างบรรยากาศของความผูกพันการช่วยเหลือกัน ความเห็นอกเห็นใจกันเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองคนค่ะทุกคน ที่ก็ขอแอบบอกเลยค่ะว่าพระเอกอะคือออกตัวแบบออกตัวไปก่อนแบบไม่รอนางเอกแล้วฟินรอได้เลยแก้มแตกแน่นอนค่ะทุกคนน่ารักเอาใจใส่ห่วงใยสุดๆโดยที่เรื่องราวเส้นทางกีฬาไอซ์สเก็ตหลังจากนี้นะทุกคนจะโอ้โหดุเดือดสนุกลุ้นเข้มข้นมากไปลุ้นกันด้วยกันค่ะว่าเซินเจินอีอ่ะจะสามารถพัฒนาตัวเองอ่ะจนถึงมาตรฐานของนักเล่นมืออาชีพได้ไหมจะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งเพื่อนร่วมทีมรุ่นพี่โค้ช จิตใจร่างกายครอบครัวไปได้อย่างไรในขณะที่พระเอกของเราเส้าเป่ยเซิงนะคะก็เจออุปสรรคใหญ่ซะแล้วนะทางด้านสุขภาพร่างกายที่แบบว่าโอ๊ยลุ้นมากว่าพระเอกจะเล่นกีฬานี้ต่อไปได้ไหมอยากให้ทุกคนได้ไปดูด้วยกันค่ะ ใดๆก็คือทุกคนคะพระเอกก็คือทะเลนน่ารักตลกเก่งฉลาดหล่อเอาขนมาหมดเลยละกันและที่สำคัญถ้าเป็นเรื่องของนางเอกนะทุ่มเทมากกอไก่ล้านตัวขนาดแบบแกล้งเป็นแฟนกันหลอกๆนะยังจริงจังช่วยเหลือขนาดนี้เพื่อนๆคิดดูถ้าเป็นแฟนจริงๆอ่ะจะจริงจังขนาดไหนไม่ไหวค่ะแสนดีมาก แล้วอีกอย่างคือทุกคน ยิ้มทีก็คือตายตายไปเลยท่วงท่าลีลาในการเล่นสเก็ตลีลาก็คือ น้องหวังอวีถ่ายทอดออกมาได้แบบสมบทบาทมากทุกคนเหมือนเขาเป็นนักสเก็ตลีลาจริงๆเลยดูแล้วก็แบบ ปลื้มปริ่มในน้องมากค่ะนางเอกก็คือแก่นแกร่งสู้ขยันมากๆๆๆมีความหัวรั้นนิดนึงนะคะแต่ว่าดูแล้วก็คือเราจะได้เรียนรู้เติบโตไปพร้อมๆกับนางเอกในกีฬาชนิดนี้นะที่แบบเติบโตเรียนรู้ข้อผิดพลาดต่างๆไปพร้อมๆกับนางเอกจริงๆไปลุ้นด้วยกันค่ะว่าเส้นทางสเก็ตความเร็วระยะสั้นนี้จะเดินทางไปถึงตรงไหนลุ้นมากอยากให้ทุกคนได้ไปดูเคมีคู่พระนางดีมากเข้าคู่กันแล้วดีฟินมากฉากน่ารักน่ารักระหว่างทั้งสองคนเยอะมากจริงๆค่ะน่ารักนุบนิบไปหมดพร้อมกับความฮาโบ๊ะบะที่แบบว่าจะมีอุปสรรคเรื่องความรักเล็กน้อยเข้ามาเสริมด้วยเพราะว่าพ่อหนุ่มราชาไอซ์สเก็ตของเรานั้นหล่อไม่ไหวค่ะทุกคนคนก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ชอบเยอะไปหน่อยแต่ว่ายังไงก็ให้หัวใจกับเจิงอีคนเดียวนะ คู่เพื่อนค่ะทีม support ที่แบบน่ารักมากชวนลุ้นชวนตามอีกคู่หนึ่งเลยคู่เพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนที่คอยช่วยเหลือคู่พระนางดีมากเป็นกำลังใจช่วยเหลืออย่างเต็มที่และที่สำคัญเป็นที่ปรึกษาหัวใจที่ดีมากๆให้กับทั้งสองคนอ่ะถ้าขาด คู่เพื่อนสองคนนี้ไปนะก็คือพระนางของเราคืออาจจะแย่เลยค่ะทุกคนบทสนุกชวนลุ้นมากโดยเฉพาะตอนที่พระเอกบาดเจ็บอะทุกคนแล้วแบบอาจจะต้องเปลี่ยนเส้นทางไปไปอย่างอื่นขอแอบสปอยแล้วกันนิดนึงดูแล้วรู้สึกถึงพลังในการต่อสู้ฮึกเหิมค่ะผูกเรื่องกับกีฬาสเก็ตน้ำแข็งไอซ์สเก็ตออกมาได้อย่างน่าติดตามมากๆชวนลุ้น พร้อมๆกับได้รับความรู้ไปพร้อมๆกัน คือดูแล้วไม่เบื่อเลยทุกคนเพลินมากทุกคนมากจริงๆ แถมยังได้เรื่องของมิตรภาพระหว่างเพื่อนเนาะโค้ชทีมไอซ์สเก็ตด้วยกันครอบครัวค่ะ การให้กำลังใจกันและกัน แล้วก็การไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เพลงประกอบก็เพราะภาพ มุมกล้องการตัดต่อทุกคนที่แบบจะแบบไม่พูดถึงไม่ได้คือตัดต่อดีมากฉากการแข่งขันคือดุเดือดมากจริงๆดูแล้วลุ้นหนักมากคือแบบปึ๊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 บลุ้นแบบเหมือนเหมือนดูการแข่งขันนี้จริงๆ รายละเอียดท่วงท่าต่างๆเก็บมาดีมาก detail ระหว่างเรื่องคือดี ที่สุดท้ายท้ายสุดแล้วก็อยากจะชวนให้เพื่อนๆทุกคนได้ไปลุ้นไปเชียร์ทั้งสองคนกันต่อค่ะ ว่าจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคกับกีฬาชนิดนี้ไปได้หรือไม่ลุ้นหนักมากทุกคน ก็อย่าลืมตามไปเชียร์เส้าเป่ยเซิงแล้วก็เซินเจินอีกันต่อได้ใน To Fly With You ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Porly Review ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย